สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการสร้างแบบกางเกงตัวนี้นะคะ นี่อ้อยสร้างเสร็จแล้วค่ะก็นี่เป็นสร้างให้ดูว่าตัวอย่างที่เสร็จแล้วคือแบบนี้นะคะ ก็กางเกงตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นกางเกงที่ เป็นซิปหน้าค่ะ แล้วก็เป็นขอบในตัวนะคะขอบในตัวก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่อ้อยทำหน้าหลังให้ดูนะคะ ไม่ได้ก๊อปแยกให้ดูนะ เพราะว่าอ้อยตัดตัวเดียวค่ะ ก็จะตัดตัวนี้นะคะ เป็นผ้าเนาะ ก็จะเป็นซิปหน้าอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยแหละค่ะ ก็อย่างที่เห็นว่าตัวกางเกงตัวนี้ที่อ้อยอยากให้ทุกคนดูก็คือ เขาจะหน้าท้องใหญ่กว่าสะโพก1 นิ้วค่ะนะคะ ก็ไปดูวิธีการขีดแล้วก็การแก้ไขปัญหาว่าถ้าเราเจอแบบไซส์แบบนี้เราควรจะทำแพทเทิร์นอย่างไรนะคะ ถ้าสนใจอยากเรียนตัวนี้ก็เข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า ค่ะ เราก็มาสู่ขั้นตอนของการสร้างแบบกันเลยนะคะ ก็ไซส์ที่เราจะสร้างกันนะคะ ก็เป็นไซส์นี้เลยค่ะ ตามหน้าปกเลยนะคะ ที่อ้อยเขียนไว้ให้ดูแล้วค่ะ คือเอว 32แล้วก็เป้า 25 รวมขอบนะคะ สะโพก 37 ครึ่ง หน้าท้อง 38 ครึ่ง ยาว 33 นิ้วนะคะ รวมขอบค่ะ แล้วก็เป็นขากระบอกกว้างอยู่ที่ 14 นิ้วนะคะ ก็คือทุกคนจะเห็นว่าหน้าท้องจะใหญ่กว่าสะโพก 1 นิ้วนะคะ ก็วิธีการสร้างก็มาดูกันเลยค่ะ เส้นเอวขึ้นมาก่อนค่ะ 1 ไม้บรรทัดนะคะ จากริมกระดาษด้านบน เราจะได้เส้นเอวแล้วค่ะ 1 เส้นนะคะ หลังจากนั้น ก็วัด เข้ามาจากริมกระดาษฝั่งนี้เข้ามา 5 นิ้วค่ะ เป็นมาตรฐานเลยนะคะ เพราะเราจะยืดเป้าหน้าเป้าหลังอยู่ตรงนี้ค่ะ 5 นิ้วนะคะ เมื่อได้ 5 นิ้วแล้วก็จะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเราจะมาหาเป้าลึกกันค่ะ วิธีการหาเป้าลึกนะคะ ก็คือเป้า 25 นิ้ว หาร 2 เท่ากับ 12 ครึ่งนะคะ 12 ครึ่ง แล้วเราก็วัดขึ้นมาที่ 2 ครึ่งค่ะ เป็นการลบเป้านะคะ เพราะว่าเป้าจะได้ไม่หยานนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หรือว่าทุกคนจะใช้เป้าหาร 2 แล้วลบ 2.5 ก็ได้ค่ะ ค่าเท่ากันนะคะ ก็จะเหลือ 10 นิ้วค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ก็เหมือนกันนะ วัดลงมาจากเส้นเอว 10 นิ้วได้เหมือนกันนะคะ ก็จะได้เป็นเส้นนี้ค่ะ ก็วิธีการทำได้ 2 แบบนะคะ แต่การวัดแบ่งครึ่งและวัดย้อนขึ้นมาน่ะจะง่าย เพราะว่าถ้าเกิดว่าตกตัวเลขที่มันทำง่ายมันก็จะวัดได้เลย แต่บางทีไปตกเศษที่เป็นแบบตามกระเบียดหรืออะไรเงี้ยจะยากหน่อยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆไปลอง ทำที่ตัวเองถนัดกันแล้วกันเนาะตรงนี้เราได้เส้นเป้าลึกกับขีดยาวมาก่อนค่ะ ขีดยาวมาเป็นเส้นนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะต้องมาหาเส้นสะโพกกันค่ะ วิธีการหาเส้นสะโพกนะคะ ก็คือวัดจากเส้นเป้าลึกเนี่ยวัดขึ้นมาเป็นมาตรฐานเลยค่ะ 2 ครึ่งค่ะ เนี่ยเราจะได้เส้นสะโพกแล้วค่ะ 2 ครึ่งนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาโค้งเราก็จะมาหาเป้าหน้ากันค่ะนะคะเป้าหน้าเรายื่นอยู่ที่นิ้วครึ่งค่ะตัวนี้นะคะสำหรับเอว32ยื่นเป้าหน้านิ้วครึ่งค่ะเป็นแบบนี้นะคะแล้วทีนี้จากเส้นนี้5นิ้วของเราเนี่ยวัดเข้ามาครึ่งนิ้วค่ะ หลังจากนั้นเราขีดตรงมาที่ตรงเส้นสะโพกนี่ขีดเฉียงลงเรียวมานี่เลยค่ะเป็นแบบนี้นะคะเราจะเห็นว่าเป้าหน้ายื่นกับเส้นนี้คือเขานี่กันและหลังจากนั้นเราจะมาโค้งกันค่ะ วางไม้บรรทัดอย่างไรก็ได้นะคะให้เส้นเขาโค้งเชื่อมถึงกันได้ค่ะ นะคะจะใช้มือวาดก็ได้นะโดยที่ให้สองเส้นเนี่ยมุมตรงเนี้ยกับมุมตรงเนี้ยคือเขามาบรรจบกันได้แบบนี้ค่ะ ถ้าเราเอาใช้มือโค้งเราก็อาจจะวัดจากตรงนี้ขึ้นมาก็ได้จะอยู่ที่ประมาณ 7-8 ค่ะตรงนี้นะคะเส้นทะแยงมุมตรงนี้นะคือเขาจะได้โค้งได้ตามจังหวะของเขานั่นเองนะคะทีนี้เราได้เป้าหน้าแล้วนะคะทีนี้เราจะมาหาเป้าหลังกันตัวนี้อ้อยเอา2นิ้ว3กระเบียดนะคะ เป้ายื่นชิ้นหลังนะคะจากเส้นนี้วัดมา2นิ้ว3กระเบียดค่ะ ได้มาเป็นเส้นนี้นะคะหลังจากนั้นเราขีดลงไว้ก่อนค่ะครึ่งนิ้วค่ะเอาไว้ลดเป้าหลังเขาจะต้องลดนะคะนี่นะคะเป็นเส้นนี้ค่ะเมื่อเราได้เส้นเป้าตรงนี้เรายื่นออกมาแล้วนะตรงนี้นะ เราก็จะมาวัดตรงนี้เข้ามาค่ะ วัดตรงนี้เข้ามานะคะจากเส้นชิ้นหน้าเนี่ยตรงนี้นะวัดเข้ามา1นิ้ว1กระเบียดค่ะ ตรงนี้นะเรากำลังจะทำเป้าหลังแล้วนะคะนี่นะคะวัดมา1นิ้ว1กระเบียดแล้วก็ขีดตรงมาที่ตรงเส้นเป้าลึกตรงนี้ นี่นะคะตรงนี้ก็ขีดสูงขึ้นไปก่อนเลยเนี่ยตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้เดี๋ยวเรารอโค้งค่ะแต่ว่าเราจะต้องหาเส้นกลางขาก่อนนะคะวิธีการหาเส้นกลางขานะเราก็เอาสะโพกค่ะ เอาสะโพกนะคะ สะโพก37หาร4ค่ะ37หาร4เท่ากับ9นิ้ว9นิ้ว38นะคะ9นิ้ว38ก็คือ9นิ้ว3ขีดนั่นเองนี่ได้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะเป็นแบบนี้ เราก็ขีดตรงเชื่อมถึงกันแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะมาหาเส้นกลางค่ะโดยวิธีการหาร2โดยที่เอาเส้นตรงนี้ที่เราขีดเนี่ยเราขีดยาวลงมาเนี่ยเป็นฉากเนี่ยวัดมาจนถึงเนี่ยเส้นเป้าหน้ายื่นของชิ้นหน้าเนี่ยค่ะ นี่นะคะได้มาเป็นแบบนี้เราก็พับใส่วัดค่ะแบ่งครึ่งนะคะเราก็จะได้มาเป็นแบบนี้ เราจะได้เส้นกลางขาของชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะตรงนี้นะคะนี่เราก็จะได้มาเป็นเส้นนี้หลังจากนั้นเราก็ขีดเส้นยาวเลยค่ะ เส้นยาวเลยนะคะนี่ใช้ไม้บรรทัดวางขนานกันให้เส้นใดเส้นหนึ่งเป็นเกณฑ์นี่แบบนี้ค่ะแล้วก็ขีดยาวมาเลยค่ะ อุ้ย ไม้บรรทัดมันเฉนะคะเดี๋ยวอ้อยลบก่อนนะ นี่ค่ะหลังจากนั้นเราจะมาวัดความยาวกางเกงก่อนค่ะความยาวกางเกงตัวนี้อยู่ที่33นิ้วนะคะนี่เราสร้างแบบขอบในตัวนะก็คือเนี่ยยาวความนี้เลยค่ะถ้าเกิดว่าเราสร้างขอบนอกตัวเราต้องหักขอบไปด้วยนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่า เราจะต้องมีขอบต่างหากแต่อันนี้ไม่มีขอบต่างหากนะคะเดี๋ยวว่าจะมาทำขอบแบบในตัวเลยค่ะอันนี้33นิ้วนะคะอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ นี่จ้าเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะมาหาเช็ดเป้าหน้ากันค่ะนะคะก็เราได้เส้นกลางแล้วอย่างที่บอกว่าไอ้เส้นครึ่งนิ้วตรงนี้คือเขารอเส้นกลางนี่เองเมื่อเรามีเส้นกลางแล้วเราก็ขีดตรงถึงกันเลยค่ะ นะคะขีดตรงถึงกันเลยค่ะได้แบบนี้นะคะเมื่อได้ตรงนี้แล้วเราจะมาโค้งเป้าหน้าค่ะวิธีการโค้งเป้าหน้านะคะก็จากจุดเนี้ยกับเนี่ยตรงเนี้ยให้เส้นเขาโค้งถึงกันได้ค่ะเนี่ยให้เขาเชื่อมถึงกันได้แบบว่าไม่หักเป็นมุมนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะนี่ใช้มือโค้งเอาก็ได้นะคือให้สองเส้นเนี่ยเขาเชื่อมตรงถึงกันแบบนี้ค่ะเป็นแบบนี้ถ้าตรงนี้มองดูหักๆเราก็ขีดแต่งได้นะคะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เป็นแบบนี้เลยหลังจากนั้นเราจะมาเช็คเป้ากันค่ะเป้า25นะคะเราก็จะเช็ค ทีนี้เมื่อมีการเช็คเป้าจากชิ้นหน้าตรงนี้ เราจะมีการลดค่ะเขาเรียกว่าการเก็บเอวนะคะ นี่เก็บเอวนะชิ้นหน้าลดชิ้นหลังเพิ่มค่ะหลักการสร้างกางเกงนะคะตัวนี้นะนี่ชิ้นหน้าเวลาเราวัดเส้นนี้ค่ะเส้นข้างในนี่นะมาถึงเป้าหน้าตรงนี้ เราวัดมานะคะ ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่10 นิ้วค่ะแล้วเอา10 นิ้วนะคะมาต่อเส้นเป้าหลังเนี่ยค่ะ เส้นเป้าหลังนะคะ มาว่า25เขาจะตกอยู่ตรงไหนนะคะเราวัดใส่วัดมานี่ตกอยู่ตรงนี้จ้า นี่ค่ะเป้าตรงนี้25อยู่ตรงนี้นะคะก็คือจากเส้นเอวของชิ้นหลังเนี่ยนะไม่ควรเกิน1 นิ้วนะคะอาจจะครึ่งนิ้ว3กระเบียดหรือ1 นิ้วอะไรก็ได้แต่คือไม่ให้เกิน1 นิ้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะสูงมากกว่าชิ้นหน้ามากเกินไปค่ะตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ3กระเบียดนะคะได้นะคะตัวนี้ก็ได้นะสำหรับการเช็คเป้าคือเสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาดูกันค่ะว่าวิธีการหาเอวเนาะหาเอวนะคะเอว32นะคะเราก็จะวัดค่ะ8 4 3 2นะคะหาร32หาร4ก็คือ8นั่นเองเราก็วัดจากเส้นตรงนี้ค่ะเนี่ยเส้นตรงนี้ที่เราขีดเข้าไว้เนี่ยนะของชิ้นหน้าให้ได้8 นิ้วก่อนค่ะ8 นิ้วนะคะเราได้มันเป็นเส้นนี้เราขีดตรงมาก่อนเหมือนกันก็ได้เนี่ยเป็นเส้นน่าจะเป็นชิ้นล่างค่ะได้8 นิ้วนะคะเราก็จะดูว่าการโค้งสะโพกของเราจะทำไงจะได้ไหมชิ้นหน้าจะมีไหม จะดูก่อนนะคะว่าได้ไหมควรได้ไหม มันเหมือนจะไม่ได้เลยนะเนี่ยทุกคนดูดิเพราะว่าเหมือนกับว่าเอวกับสะโพกเขา มันไม่เยอะอะเนาะ บางทีการสร้างกางเกงถ้าเกิดว่าพื้นที่ไม่พอเราก็ต้องมีเกล็ดก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีเนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ เอาสักครึ่งนิ้วก็ได้ค่ะทุกคน โอ๊ยไม่ต้องมีหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันตัดต่อขอบอีกเนาะมันก็นิดเดียวเองอะไม่ต้องมีนะคะทุกคนเอาเนี้ยเลยเพราะว่ามันไม่มีให้เราโค้งใช่ปะมันได้นิดเดียวเองอะเนี่ยคือเนี่ยตรงเนี้ยค่ะหลังจากนั้นเราจะมาดูชิ้นหลังค่ะ8 4 3 2นะคะเราก็วัดจากเส้นหน้าเนี่ยนะเส้นเนี้ยนะที่เราขึ้นมาเนี่ยที่เราเช็คเป้า25ตรงเนี้ย8 4 3 2เอา8นิ้ว จากเส้นนี้วัดลงไปให้ได้8นิ้วค่ะนี่ตรงนี้เป็นเส้นนี้ นี่เราจะเป็นเส้นนี้ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยตรงนี้เราจะได้ตรงนี้ทีนี้เกล็ดชิ้นหลังอ่ะเขาจะมีเท่าไหร่ดีเนาะประมาณ3กระเบียดอ่ะถ้าเราวัด3กระเบียดเราวัดยื่นไปเดี๋ยวเราจะทำเกล็ดชิ้นหลัง3กระเบียดนะคะ เป็นแบบนี้นะเส้นนอกนะแต่ทีนี้เรายังไม่ได้หาเป้าชิ้นหน้าเรายังไม่ได้หาสะโพกชิ้นหน้าชิ้นหลังเนาะค่ะเดี๋ยวเรายังไม่ได้หาสะโพกชิ้นหลังนะคะเพราะว่าถ้าเราหาแล้วเราถึงจะโค้งเอวได้ค่ะทีนี้เรามาหานะคะวิธีการหานะคะก็คือสะโพกชิ้นหลังจะบวก1นิ้วค่ะก็คือเท่ากับว่าสะโพกจริง37ครึ่ง เมื่อเราบวก1นิ้วก็จะได้เท่ากับ38ครึ่งค่ะชิ้นหน้าจะเห็นว่าเราไม่ได้บวกเราจะมาบวกที่ชิ้นหลังนะคะเราวัดก่อนนะคะว่า9นิ้ว38เนี่ย37ครึ่งหาร4เท่ากับ9นิ้ว38นะคะ9นิ้ว3ขีดนะได้จุดนี้ค่ะทีนี้เราจะบวกครึ่งนิ้วค่ะ เมื่อรวมกันเป็น2ชิ้นก็จะเป็น1นิ้วนะคะตามที่เราต้องการนะคะวัดขึ้นไปวัดออกไปค่ะเราจะได้เส้นนี้นะคะที่สะโพกอ่ะเราจะได้38แล้วตรงเนี้ย เนี่ยสะโพกเราจะได้38ครึ่งอ่ะเช็คดูว่ามันได้มันจริงไหมเราก็วัดเช็คชิ้นหน้าค่ะชิ้นหน้าอย่าลืมว่าเขาอยู่เส้นนอกนะสำหรับเป้านะแต่ตรงสะโพกเขาจะอยู่เส้นในค่ะเราก็วัดมาค่ะ ตรงนี้นะ9นิ้ว38ค่ะ9นิ้ว38นะคะแล้วก็เอา9นิ้ว38มาต่อกับสะโพกตัวเนี้ยที่เราวัดบวกเพิ่มไปเนี่ย นี่ค่ะได้ค่ะเนี่ยได้19นิ้วครึ่งค่ะก็เท่ากับ38ครึ่งนะคะตามที่เราต้องการเลยเนาะเนี่ยถูกแล้วค่ะเนี่ยตรงนี้นะเวลาเราเช็คตรงเส้นเป้าของชิ้นหลังนะตรงนี้นะเส้นในนะก็คือเนี่ยวัดมาได้ค่ะถูกต้องแล้วนะคะทีนี้อย่างที่บอกว่าหน้าท้องของเรา จะใหญ่กว่า สะโพก1นิ้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบแบ่งอย่างนี้ค่ะวัดแบ่งอย่างนี้ก็ได้นะ7นิ้วครึ่ง7นิ้วครึ่งแบ่งนิ้ว3นิ้ว3กระเบียดตรงเนี้ย ขีดคร่าวๆแบบเนี้ยช่วงหน้าท้องก็อยู่ช่วงนี้ค่ะเราวัดแบ่งครึ่งตรงนี้นะคะทีนี้เราจะมาหาว่า ถ้าเกิดว่า38ครึ่งเนาะหา38ครึ่งนะคะก็คือ9นิ้ว58นะวัดชิ้นหน้าก่อนค่ะตรงนี้นะขีดเป็นล่างๆล่างๆนะนี่เส้นนี้นะ9นิ้ว58ค่ะ ได้เส้นนี้9นิ้ว58ค่ะ ได้เส้นนี้นะคะสำหรับชิ้นหน้านะทีนี้ถ้าเป็นชิ้นหลัง9นิ้ว589นิ้ว58อยู่ตรงนี้ทีนี้ชิ้นหลังของเราจะต้องบวกครึ่งนิ้วมันจะอยู่เส้นนี้ค่ะอ้าวทีนี้มันแลไม่ balance กันแล้วเนาะ มันไม่ balance กันแล้วนะคะทีเนี้ย เพราะว่านี่มันถูกหักแล้วนะทีเนี้ยเราจะเห็นว่าการโค้งของเรามันไม่ได้แล้วสำหรับชิ้นนี้เนี่ยนะเราต้องมีการบวกเกล็ดแล้วค่ะสำหรับชิ้นหน้านะนี่อ้อยทำสอนวิธีว่าถ้าเกิดว่าเราหากางเกงไปแล้วว่าเพราะอะไรว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีเกล็ดอะอย่างหน้าท้องเขาอะต่ำกว่าสะโพกมันจะโค้งได้อย่างนี้แต่พอเรามีหน้าท้องที่ใหญ่กว่าเนี่ยเราต้องเอาหน้าท้องเป็นเกณฑ์แล้วค่ะเพราะฉะนั้นการโค้งแบบนี้มันโค้งไม่ได้เห็นไหมคะมันโค้งไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่เราจะโค้งให้ผ่านหน้าท้องได้เราต้องบวกเพิ่มเกล็ดเลยค่ะแล้วเรามาเย็บเกล็ดตรงนี้เพิ่มเอานะคะก็คือเป็นนี่เลยค่ะนี่นะคะเป็นได้แล้วนะ ทีนี้เราจะไอ้นี่ค่ะทีนี้อ้อยจะโค้งชิ้นหน้าแบบนี้นะโค้งชิ้นหน้าแบบนี้นะคะทุกคน ก็จะเป็นทีเนี้ยการที่เราจะโค้งให้มัน balance กันเราต้องเพิ่มเกล็ดค่ะก็คือบวกเกล็ดไปเลยนะสำหรับนี่นะ นี่คือบอกอยากให้ทุกคนรู้วิธีแก้ปัญหานะคะว่าถ้าเราทำครั้งแรกมันไม่ผ่านอ่ะวิธีการแก้ไขปัญหาคือทำแบบนี้นั่นเองนะคะทีนี้เราจะเห็นว่าเราบวกเกล็ดไว้3กระเบียดนะคะเราก็เอา3กระเบียดตรงนี้มาขีดผ่านให้หน้าท้องแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเนี่ยตรงนี้จะได้แล้วค่ะ นี่นะคะ นี่เราก็จะผ่านมาแสดงว่าชิ้นนี้เราใช้ไม่ได้แล้วค่ะ นี่นะคะเราใช้ไม่ได้แล้วนะอันนี้เราลบนะเพราะว่าเราหาครั้งแรกอ่ะเราไม่ได้วัดหน้าท้องนั่นเองนะคะ นี่ก็คือเราลบได้นะก็คือสร้างไป เป็นชิ้นหน้าทีนี้เราเห็นว่าชิ้นหลังอ่ะ ชิ้นหลังของเราน่ะตรงนี้เดี๋ยวเอาให้หายนี่ก่อนนะ8 นิ้ว8 นิ้วนี่ถ้าบวก3กระเบียดทีนี้เราจะเห็นว่าชิ้นหลังนะตรงนี้คือเขาก็ยังโค้งไม่ได้นะที่เราบวกไป3กระเบียดนะแสดงว่าเกล็ดชิ้นหลังอ่ะเราต้องบวกมากกว่า3กระเบียดเพื่อให้โค้งผ่านตรงเส้นนี้นั่นเองนะคะเราก็เอาเป็น1นิ้วเลยก็ได้ค่ะ1นิ้ว1นิ้วนะคะตรงนี้1นิ้วออกมานี่เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ค่ะเวลาเราโค้งผ่านแล้วผ่านหน้าท้องเลยนะคะ ผ่านหน้าท้องเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นแบบนี้นะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาหาเกล็ดกันก่อนหาเกล็ดของชิ้นหน้านะคะอย่างที่บอกว่าชิ้นหน้าเราบวกไว้3กระเบียดเราก็วัดเข้าออกฝั่งละ3ขีดค่ะรวมกันเป็น6ขีด6ขีดก็คือ3กระเบียดนั่นเองนะคะเราวัดมาเกล็ดยาว4นิ้วครึ่งก็ได้ค่ะนะคะพอเกล็ดนี่หน่อยนะ นี่ค่ะขีดเฉียงมาเนี่ยชิ้นหน้าเราจะได้ตรงเกล็ดนี้แต่พอเป็นชิ้นหลังเราจะหาแบ่งครึ่งค่ะ หาแบ่งครึ่งนะคะ นี่แบบนี้ แบ่งครึ่งนะคะก็คือได้9นะ แบ่งครึ่งได้เส้นนี้ค่ะ นี่นะคะเราจะขีดเกล็ดชิ้นหลังโดยที่ให้ขนานกับเส้นเป้าหลังนะคะคือไม่ขีดตรงๆเหมือนชิ้นหน้านะถ้าขีดตรงๆเหมือนชิ้นหน้าเขาจะเป็นแบบนี้แต่พอเป็นชิ้นหลังเราต้องให้ขนานกับชิ้นหลังนิดนึงเอียงนิดนึงเอียงนิดนึงค่ะ นะคะก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะนี่ เป็นแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเอาเกล็ดยาวอยู่ที่5นิ้ว 5 นิ้วครึ่งก็ได้ค่ะนะคะเราเก็บใหญ่1 นิ้วเนาะ อันนี้ค่ะ นี่จ้ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ขีดมาเนี่ยค่ะขีดเรียวมาเนี่ยคือเกล็ดชิ้นหลังใหญ่1 นิ้ว1 นิ้วที่เราบวกเพิ่มไว้ตรงนี้นั่นเองนะคะทีนี้เราเห็นว่าชิ้นหน้าเราเสร็จแล้วนะทีนี้เราจะมาดูว่าวิธีการโค้งสะโพกตรงเนี้ยว่ามันจะผ่านตรงเนี้ยถ้าเกิดมันผ่านแล้วมันเป็นยังไงอะ มันมองดูเป็นเนี้ยเราสามารถที่จะปรับมันได้นะคะโดยที่สะโพกเขาอาจจะเพิ่มมานิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกอะก็คือมันจะต้องเอาหน้าท้องเป็นเกณฑ์นั่นเองนะคะนี่ เราก็จะป้องป่องๆหน่อยนะคะโดยที่ตรงเนี้ยเราก็อาจจะบวกเพิ่มมากกว่า1 นิ้วนั่นเองเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเขาออกตรงนี้นะคะสำหรับชิ้นหลังนะก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะทีนี้เราจะมาหาปลายขากันก่อนเนาะเพื่อให้โค้งให้ขีดมาเป็นแบบนี้ค่ะ มาเป็นแบบนี้นะทีนี้วิธีการจะหาปลายขาเราต้องหาเข่าก่อนค่ะนะคะวิธีการหาเข่าก็คือเป้าลึกกับเส้นปลายขานี่วัดแบ่งครึ่งค่ะ วัดแบ่งครึ่งนะคะได้23แบ่งครึ่งก็คือ11ครึ่งนั่นเองเราก็ได้เส้นนี้ค่ะ เอาใหม่นะ23นะ23แบ่งครึ่งคือเส้นนี้ค่ะ นี่นะคะ แต่ทีนี้มันยังไม่ได้นะต้องวัดขึ้นมาเป็นมาตรฐานเหมือนกันค่ะยกขึ้นมาอีก2 นิ้วค่ะเราจะได้เส้นเข่าค่ะนะคะเนี่ยเส้นเข่าของชิ้นเนี่ยของชิ้นหน้าหลังเลยนะก็คือพูดง่ายๆว่าวัดแบ่งครึ่งปุ๊บแล้วก็วัดขึ้นมา2 นิ้วค่ะตรงนี้นะคะ2 นิ้วนะ ทีนี้เราจะมาหาปลายขาค่ะการหาปลายขาเพื่อให้ขีดโยงไปถึงชิ้นบนนั่นเองนะคะวิธีการหาปลายขาปลายขา14 นิ้ว14 นิ้วหาร4ค่ะเท่ากับ4 นิ้ว14 นิ้วหาร4เท่ากับ3 นิ้วค่ะ3 นิ้วนะคะ ค่ะเรามาดูวิธีการหาปลายขานะคะปลายขา14 นิ้ว14 นิ้วหาร4เท่ากับ3 นิ้วครึ่งค่ะ3 นิ้วครึ่งทีนี้กฎของการหาปลายขาก็คือ เมื่อหาแล้วต้องลบ1 4ค่ะลบ1กระเบียดนะเท่ากับเหลือ3 นิ้ว1กระเบียดเราวัดจากเส้นกลางขาตรงนี้วัดเข้าออกฝั่งละ3 นิ้ว1กระเบียดค่ะตรงนี้วัดมากลางขาวัดมาแถบนี้3 นิ้ว1กระเบียดตรงนี้ก็เหมือนกันจากนี่วัดขึ้นมา3 นิ้ว1กระเบียดค่ะได้มาเป็นเส้นนี้ค่ะ นี่ แล้วหลังจากนั้นอย่างที่บอกว่าชิ้นหน้าน่ะคือเขาขีดได้เลยแต่ชิ้นหลังเนี่ยคือเขายาวกว่า คือเขาจะออกมามากกว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ปลายขาน่ะเราต้องวัดออกมาค่ะ1 นิ้วค่ะเป็นมาตรฐานเลยนะคะ ทีนี้เราจะดูว่าเราจะเช็คปลายขาว่ากรอบในเนี่ยได้เท่าไหร่กรอบนอกจนถึงเส้นได้เท่าไหร่เพราะว่าตรงข้างเขาจะใช้เส้นเดียวกันแต่ขาด้านในเขาจะใช้คนละเส้นนะคะสำหรับชิ้นหลังนะ ทีนี้เราวัดก่อนค่ะว่า กรอบในนี่เท่าไหร่ว่าดูซิมันจะได้14 นิ้วตามที่เราต้องการไหมได้6 ครึ่งนะคะเอา6 ครึ่งมาวัดต่อเส้นนี้จนถึงเส้นนี้ค่ะ 6 ครึ่งนะคะก็จะได้มาเป็น14เป๊ะเลยค่ะเนี่ยก็คือหลักการหาปลายขาคือแบบนี้นะไม่ว่าจะปลายขาเท่าไหร่ก็ใช้หลักสูตรนี้เลยค่ะก็เมื่อเราได้เส้นชิ้นหน้าก็คืออย่างที่บอกคือเส้นในเราก็ขีดโยงไว้ที่ตรงชิ้นหน้าเลยค่ะ นี่นะคะได้แล้วค่ะชิ้นหน้านะคะ ทีนี้ชิ้นหลังเราก็ตรงนี้ออก1นิ้วตรงเข่าก็ต้องออก1นิ้วเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าขีดตรงมาอย่างนี้นะไม่งั้นตรงนี้จะเหลือกองค่ะเพราะฉะนั้นเราขีด2 step นะคะ ออกมาแบบนี้ครั้งที่1ครั้งที่2เป็นแบบนี้ค่ะนี่ก็จะได้ขาในแล้วค่ะหลังจากนั้นเราจะมาดูขาด้านนอกกันค่ะนะคะทีนี้เราจะดูว่าเราจะเช็คเอา เราจะดูว่า จากขาเนี่ยเราขีดตรงขึ้นไปถึงสะโพกของชิ้นหน้าเลยค่ะ นี่นะคะเราจะขีดตรงขึ้นไปแบบนี้เลยนี่ ทีนี้เราจะเห็นว่าเส้นเขาหักหน่อยเราสามารถที่จะเก็บกินได้นะเพราะอย่างที่บอกอะที่เราเก็บกินได้เพราะว่าตรงเนี้ยคือมันออกไป1กระเบียดสำหรับที่เราขีดผ่านหน้าท้องมันอะเราเก็บกินได้นะคะทุกคนเนี่ยก็คือกินไปได้เลยเนี่ยตรงเนี้ยให้มันมองเส้นกลมกลึงกับตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะขีดกินได้นะเนี่ยให้กินได้เลยเนี่ยตรงเนี้ยก็คือสรุปแล้วที่เราเช็คตรงแรกนะไม่ต้องนะก็คือเนี่ยคือการแก้ไขปัญหาแล้วก็การปรับเปลี่ยนแพทเทิร์นเพื่อให้แบบกางเกงเขาออกมาไม่เกิดปัญหานะคะนั่นคือการทำแบบนี้นะเนี่ยเราไม่ต้องกลัวว่าที่เราวัดครั้งแรกทำไมมันถึงได้มันเข้ามานิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรเพราะชิ้นหลังเขายังออกเนี่ยเขายังออกเกินจากที่เราต้องการเลยเพราะฉะนั้นการกินชิ้นหน้าไปไม่เป็นไรนะคะก็คือแบบนี้ค่ะเราจะเห็นว่าชิ้นหลังอะคือเขาผ่านมาเงี้ยเราก็ขีดเรียวมาตรงหายมาตรงแถวเข่านี่ค่ะ นี่นะคะคือถ้าเราจะขีดตรงมาอย่างนี้ก็ได้นะแสดงว่าเข่าของเรามันจะใหญ่ก็ชอบก็ได้นะสำหรับใครที่ชอบสบายค่ะแต่ว่าถ้าเกิดปลายขาเขา14 นิ้วเนี่ยบางทีเขาไม่ต้องการให้ตรงเข่ามันบานๆนะคะเราก็ต้องขีดส่วนมากก็จะขีดเรียวมาแถวเข่าเนี่ยค่ะเนี่ยเราก็จะได้โครงของกางเกงแบบนี้แหละค่ะนะคะเนี่ยคือโครงของกางเกงหน้าหลังนะคะทีนี้อ้อยจะมาสอนการปรับตรงนี้นะคะว่าคือเส้นเขาจะทื่อเกินไปนะคะเราจะทำให้เขาโค้งนิดนึงนะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะโค้งนิดหนึ่งนะคะก็คือเกือบ1กระเบียดนะตรงนี้มันตรงๆนิดหนึ่งเราก็เอาสักนิดหนึ่งเอาสักหน่อยหนึ่งค่ะถ้าตรงนี้มองดูเขากินน้อยหน่อยเราก็เอาขีดตรงๆมาแบบนี้ก็ได้กินเข้าไปได้นะไม่เป็นไรนะมองดูให้เส้นเขาสวยงามค่ะ นี่นะคะเราก็จะใช้เส้นนี้แล้วนะเส้นที่อยู่ข้างในนี่นะคะ เนี่ยเส้นในนะเวลาเราไอ้นี่ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการเช็คเอวกันค่ะนะคะ การเช็คเอวนะคะเดี๋ยวตัวนี้อ้อยไม่ได้ก๊อปให้ดูนะเพราะว่าคือเดี๋ยวอ้อยจะใช้ตัดหน้าหลังอันเดียวกันเลยนี่อ้อยตัดปลายขาจริงแล้วนะ ทีนี้อ้อยจะตัดอับตรงนี้แล้วนะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราอ้อยก็ตัดมาผ่านนี้เลยค่ะตรงนี้ยังไม่เอาจริงนะเพราะเดี๋ยวจะมาเช็คเอวก่อนตรงนี้อ้อยเผื่อกระดาษไว้นิดหนึ่งสำหรับชิ้นหลังนะเพราะว่าเดี๋ยวเราเช็คเอวก่อนว่าเอว32อ่ะมันขาดมันเกินไหมถ้าเกิดว่าขาดเราจะได้ไม่ต้องต่อกระดาษนะคะอ้อยจะตัดแบบนี้ค่ะทีนี้เราจะมาสอนวิธีการเช็คเอวนะคะการเช็คเอวนะ การเช็คเอวคือแบบนี้ พับค่ะพับชิ้นหน้าก่อนค่ะ พับชิ้นหน้าก็คือถ้าเกิดว่าเราทำขอบในตัวเนี่ยเอวเท่าไหร่ก็คือเอวเท่านั้นเลยนะไม่ใช่ขอบโค้งนะถ้าขอบโค้งเราต้องเผื่อ1 นิ้วค่ะตรงใต้ขอบเนี่ยแต่ถ้าเป็นขอบในตัวเราไม่ต้องเผื่อนะเอว32ก็ต้องวัดให้ได้32นะคะทีนี้เราจะเห็นว่าเส้นพอเราพับปุ๊บเขาจะหักค่ะจากเส้นตรงที่เราไอ้นี่นะ ที่เราขีดเนี่ยเราก็ขีดแต่งเขาใหม่ค่ะใช้บรรทัดโค้งแต่งเขาให้เส้นแบบ โค้งๆนิดหนึ่งแล้วทีนี้เราก็วัดค่ะเวลาเราวัดนะก็คือเราวัดเส้นในนะคะที่เราวัดขึ้นมาครึ่งนิ้วเนี่ย วัดค่ะ วัดมาจนถึงข้างของชิ้นหน้านะคะ จะตกอยู่ที่8 นิ้ว 1 ขีดค่ะ8 นิ้ว 1 ขีดเราเอาแค่8 นิ้วก็ได้ค่ะติ๊กเข้ามาเลยนะคะเพราะว่าเอว32เรารู้อยู่แล้วว่าต้องได้8เราติ๊กขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ค่ะหลังจากนั้นเราก็ปล่อยเราก็วัดมาค่ะวัดชิ้นหลังนะ พอเราปล่อยเกล็ดชิ้นหน้าเราก็มาพับที่ชิ้นหลังแทนเพราะว่าคืออย่างที่บอกเราสร้างหน้าหลังด้วยกันนะคะ นี่เราก็ขีดโค้งใหม่เหมือนกันนะคือให้เส้นเขาโค้งสวยงามค่ะหลังจากนั้นเราก็วัดเช็คค่ะ วัดเช็คค่ะ8 นิ้วนะคะที่เราวัดเมื่อกี้ชิ้นหน้านะมาต่อได้เลย เราต้องได้ครึ่งของ32ก็คือ16นะคะ16ตกอยู่ตรงไหนตกอยู่ตรงนี้เกินมานิดนึง ก็ไม่เป็นไรเราก็ขีดเข้าได้เลยค่ะเกินมานิดหนึ่งนะคะเราก็ขีดเข้าได้นิดนึงนี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเอวตรงนี้คือเราตัดได้แล้วตรงเส้นสะโพกเนี่ยนะคะ ตัดมาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะคือช่วงหน้าท้องเขาก็จะป่องๆนะคะการที่เราแบบว่าให้หน้าท้องมันอย่างเงี้ยเพราะบางทีอะสะโพกเขาจะได้ไม่พองเกินไปนะคะนี่นะคะสำหรับคนมีหน้าท้องนะเขาก็จะป่องๆแบบนี้ไม่เป็นไรนะหลังจากนั้นเราก็จะมาตัดเส้นเอวกันค่ะ ตัดเส้นเอวนะคะชิ้นหลังเขาจะสูงชิ้นหน้าเขาจะต่ำนะคะเราก็ตัดวกมาแบบนี้ ทีนี้เราจะเห็นว่า กางเกงอ่ะสำหรับหลักของอ้อยอ่ะตรงเนี้ยเส้นเป้าเส้นสะโพกตรงเนี้ยอ้อยจะวัดขึ้นมาค่ะ วัดขึ้นมาอยู่ที่1กระเบียดนะคะเพื่อการเป้าหย่อนนั่นเองข้างหน้าเขาจะได้สวยๆนะคะก็คือตรงเนี้ยเวลาเราตัดชิ้นหน้าเราต้องพับนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ก๊อปกระดาษนะ ก็คือเราจะต้องพับเขานะคะ ถ้าเกิดว่าเราก๊อปออกมาแล้วเราสามารถปิดตายได้เลยแต่เนี้ยถ้าเกิดเราสร้างหน้าหลังด้วยกันแล้วเราใช้อ่ะเราไม่ได้ก๊อปอ่ะเราจะต้องเปิดเข้าเปิดออกค่ะเวลาเราตัดชิ้นหลังเราก็เปิดเขาออกนะคะ นี่ค่ะนี่เราจะตัดชิ้นหน้านะนี่ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องพับเขา ทีนี้ตัดเส้นในนะอย่างที่บอก พับไปเวลาเราตัดชิ้นหน้าเราต้องพับเส้นนี้นะเราใช้เข็มหมุดหรือใช้สกอตเทปก็ได้แต่ว่าเราตัดชิ้นหลังเราต้องเปิดเขานะไม่งั้นเป้าหลังตึงค่ะนะคะวกมาทีนี้เราจะเห็นว่าเป้าหลังเนี่ยเขาจะอยู่ต่ำกว่านี่เป็นแบบนี้ ได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็จะเห็นว่า นี่จ้าเป็นแบบนี้ค่ะตัดเส้นในนะคะตามที่เราต้องการค่ะเนี่ยคือโครงสร้างของกางเกงหน้าหลังนะคะเนี่ยใครจะไปก๊อปก็ได้นะ ถ้าอ้อยทำขายอ้อยก๊อปให้นะคะแต่นี่อ้อยจะทำตัดตัวเดียวและเป็นลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยตัดนะคะอ้อยก็จะไม่ก๊อปให้เขาถ้าตัดหลายๆตัวอ้อยจะก๊อปเพราะว่าขี้เกียจมา เพราะบางทีอ่ะเรากิ้งผิดนะอย่างอ้อยเนี่ยบางทีก็ถ้าเผลอเลยก็มีผิดนะกิ้งเส้นผิดถูกอ่ะนะคะเนี่ยเราก็รู้ว่าเกล็ดชิ้นหน้าคือเส้นนี้ชิ้นหลังคือเส้นนี้ บนเนี่ยคือชิ้นหลังอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูไปนะคะทีนี้เราจะมาดูวิธีการวัดขอบค่ะการวัดขอบนะคะว่าขอบตัวนี้อ้อยต้องการเอาขอบอยู่ที่1นิ้ว 1 นิ้วครึ่งค่ะเพราะฉะนั้นจากเส้นเอวจริงเราวัดมาค่ะ1 นิ้วครึ่งนะคะ วัดมาเวลาเราวัดอะไรทุกครั้งเราต้องพับเกล็ดนะคะ เราถ้าเกิดเราทำชิ้นหน้าเราก็วัดชิ้นหน้าแล้วก็พับชิ้นหน้าก็จะได้มาเป็นเส้นนี้ค่ะ เวลาเราขีดเราก็ ขีดเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเนี่ยตรงนี้เป็นชิ้นหน้าเวลาเราตัดอ่ะเราตัดเส้นตัดต่อตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้นะนี่อ้อยไม่ได้ก๊อปให้ดูนะนี่พับให้ดูวิธีการถ้าเป็นชิ้นหลังเราก็รู้ว่าหลังสูงเราก็วัดมานิ้วครึ่งเหมือนกันค่ะนะคะก็วัดมานิ้วครึ่งเหมือนกันนะทีนี้โดยที่ตรงข้างเราอยู่เส้นเดิมเดียวกัน เราก็วัดเป็นแบบนี้ค่ะเวลาเราตัดเราก็ตัดทบหน้าทบหลังนะคะ เวลาเราตัดเราก็ตัดทบหลังนะคะแต่หน้าน่ะเป็นซิปหน้าเราก็มีเผื่อไปนะคะเนี่ยอันนี้ก็ได้นะคะเวลาเราตัดเราก็จะตัดเส้นนี้เวลาเรากิ้งเราจะกิ้งเส้นล่างนะคะกิ้งเส้นล่างนะสำหรับชิ้นหลังนะชิ้นหน้าก็กิ้งเส้นล่างตรงนี้แต่เวลาเราตัดขอบเราก็เนี่ยก๊อปออกมานะคะก๊อปออกมาเวลาเราตัดขอบเราปิดทุกครั้งนะคะก็เสร็จแล้วค่ะเป็นแบบนี้นะคะทีนี้เราจะมาดูการทำขอบกระเป๋ากันค่ะเนี่ยเราจะต้องเอาใต้ขอบเลยนะคะก็คืออ้อยเอานิ้วครึ่งนะ ก็คือปากกระเป๋าที่5 นิ้วครึ่งพอค่ะ ไม่เอาใหญ่มากนะเพราะว่ายิ่งตรงนี้เปิดพื้นที่เยอะยิ่งมีหน้าท้องนะเขาจะเหมือนกับมันเปิดอ้านะคะ เอาแค่นี้พอค่ะหลังจากนั้นเราก็เอาถุงกระเป๋าอยู่ที่10 นิ้วก็ได้ค่ะ ถุงกระเป๋าที่10 นิ้วเนาะ เนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะก็ดูเอาตามความเหมาะสมนะคะเราก็วาดกระเป๋าค่ะ เนี่ยนะคะวาดที่ตัวกางเกงเวลาเราตัดเราก็อ้อยก็ใช้แพทเทิร์นอันนี้แหละหรือว่าถ้าใครไม่แน่นเราก็ก๊อปออกมาค่ะค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะอ้อยก็คงจะทำให้ดูแค่นี้ก่อนนะไม่ได้สอนก๊อปให้ดูทุกคลิปนะคะมาตอนหลังนี้อ้อยก๊อปให้ดูบ่อยแล้วค่ะนะคะก็นี่คือวิธีการสร้างแบบที่อ้อยต้องการสอนให้แบบว่า เราทำว่าถ้าเราเจอปัญหาเราควรแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างไรนะคะสำหรับคนมีหน้าท้องนะก็คือเราอาจจะหาเกล็ดได้ก่อนหรือมาหาทีหลังก็ได้คือเราต้องคิดแบบสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับอ้อยด้วยการ คอมเมนต์หรืออะไรก็ได้ค่ะจะเข้ามาถามปัญหาก็ขอให้ถามใต้ช่องนะคะก็จะได้ไปตอบแล้วเวลาทุกคนได้มาอ่านก็จะได้ความรู้ไปด้วยนะคะเพราะว่าเวลาอ้อยตอบก็ใช้เวลานะคะเวลาตอบปัญหาทุกคนที่เข้ามาถามบางทีอ้อยก็ตอบยาวและตอบแบบจริงจังมากเลยอะนะคะก็ คลิปนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ